ม่ป้าเลยวันเนี้ย
เฮ้ยเอาไอ้ไหลดิ
อนุไล
ยั่วโมโห
ครับ
ทำไมล่ะลูกเฮ้ยไอ
กูจริงๆเฮ้ยอะไรวะ
หมาบ้านยายศรีนี่เขาเห่าดีจัง
นี่ไง เห็นไหม
ฮะ
ปีใหม่ปุ๊บมองกูเป็นหมาแล้ว
ตั้งแต่ต้นปีเลยเหรอ
นี่ กูไม่รู้แล้วปีหน้ากูจะเป็นตัวอะไร
ล้าน
ผัวจะไปเมืองห่วงผัว ตัวนี้แสบ
ไอ้หนูไลลูก ไม่ต้องคุยกับแม่ป้าคุยกับแม่ป้าลูกไม่เป็นไรไม่เมื่อวานได้เที่ยวปีใหม่ไหมลูก
มันเป็นอย่างนี้แหละ
เที่ยวปีใหม่มาเนี่ย
เวลามันแบบเป็นห่วงไง
ครับแม่ป้า
เออ
ออกไปไหนนิดหน่อยมันก็ห่วงอะ
โอ้โห
เมื่อเช้ากูไปตัดผมมาเนี่ย
เป็นไง
โอ้โหกูกลับมาดิเอาไฟฉายส่องหัวกูเลย
เป็นห่วง
ว่ากูไปตัดผมจริงหรือเปล่า กูจะไปไหนล่ะ
คนบ้าเอาไปใส่ช่องหัว
ทำไมวะ กูบอกว่า กูผิดไงมันดูแปลกไงเพราะว่าวันนี้ผม
เออ
เมื่อคืนก็กินเลี้ยงกันผมก็เลยตื่นเร็ว
ทุกทีต้อง อ่า
มันนอนไม่หลับเอง
อ่า
ก็9 โมงอะไรเงี้ยครับผมก็
เออ
บอกผมไม่ตัดผมนะ
เออ
ผมกลับมาบ่ายโมงก็บอกว่าเอาไฟฉายส่องหัวผม กูบอกว่า อะไรรู้ไหม
ว่า
นี่อะไรเนี่ย วันหลังจะตัดทรงนักเรียนมาจะได้ชัดๆไปเลย
ไอ้หนูไลลูก
ครับ
รอร้านบินไหม
เดี๋ยวกูไถให้เตียนเลย
ไอ้ลูก
บอกว่า ช่างเอาเตียนเลยนะ ถ้าตัดไม่เยอะเนี่ยกลับไปผมมีปัญหาแน่
เออ แล้วเกิดสมมติวันใดวันหนึ่งเราแค่ไม่อยากตัดเราแค่อยากขลิบ
มันผิดสังเกตลูก
ซอยเฉยๆซอยสั้นๆอ่ะ
จริงเหรอครับ
เป็นเรื่องดิ
เอาโอ้โหไม่เหมือนเดิมเลย
มันผิดสังเกตลูกบางทีปกติ9 โมงนอนอยู่ไง
ใช่
ไม่ได้ไปตัดผมไม่ไปตัดผมที่ไหนนะกลับมาแล้วก็เลย เอาไฟส่องนิดหน่อยเช็คนิดหน่อยลูกเรื่องจริงลูกเรื่องจริงไงแม่อันไหนจริงแม่ป้าบอกจริงเลย
ตัดตอน 9 โมง
แม่ ชีวิตอยู่ยากแล้วต้อง
จริงลูกร้านไหนเขาเปิดไหมอันนี้แม่ป้าถามไม่เฉย ร้านเขาเปิดได้ยังลูก
โอ้ปกติตัดบ่ายๆเลยครับแม่ป้า
เห็นไหม
ฮะ
ปกติตัดบ่าย
เห็นไหม
ตัดบ่ายเหรอลูก
เนี่ยขนาดมันเอาไฟฉายส่องหัวกูแล้วมันยังข้องใจอยู่เลยเนี่ย
ชีวิตนั้นต้องผ่านสแกน
เฮ้ยมึงเริ่มมึงเข้าเรื่องได้แล้ว
หนูไลหนูจะไปเที่ยวในเมืองจริงๆแล้ว
ๆครับ
แม่ป้าเลยวันเนี้ย
เฮ้ยเอาไอ้ไหลดิ
อนุไล
ยั่วโมโห
ครับ
ทำไมล่ะลูกเฮ้ยไอ
กูจริงๆเฮ้ยอะไรวะ
หมาบ้านยายศรีนี่เขาเห่าดีจัง
นี่ไง เห็นไหม
ฮะ
ปีใหม่ปุ๊บมองกูเป็นหมาแล้ว
ตั้งแต่ต้นปีเลยเหรอ
นี่ กูไม่รู้แล้วปีหน้ากูจะเป็นตัวอะไร
ล้าน
ผัวจะไปเมืองห่วงผัว ตัวนี้แสบ
ไอ้หนูไรลูก ไม่ต้องคุยกับแม่ป้าคุยกับแม่ป้าลูกไม่เป็นไรไม่เมื่อวานได้เที่ยวปีใหม่ไม่เลยลูก
มันเป็นอย่างนี้แหละ
เที่ยวปีใหม่มาเนี่ย
เวลามันแบบเป็นห่วงไง
ครับแม่ป้า
เออ
ออกไปไหนนิดหน่อยมันก็ห่วงอะ
อืม
เมื่อเช้ากูไปตัดผมมาเนี่ย
เป็นไง
โอ้โหกูกลับมาดิ
อืม
เอาไฟฉายส่องหัวกูเลย
เป็นห่วง
ว่ากูไปตัดผมจริงหรือเปล่า